พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมสดุดี บทที่สิบสี่ การตำหนิพวกที่ไม่เชื่อว่ามีพระเจ้า คนโง่รำพึงในใจตนว่าไม่มีพระเจ้า เขาทั้งหลายก็เลวทราม ทำกิจการน่าเกลียดน่าชัง ไม่มีผู้ใดทำดี พระยาเวห์ทอดพระเนตรลงมาจากฟ้าสวรรค์ ดูมนุษย์ทั้งหลายว่าจะมีคนใดบ้างที่ฉลาดที่แสวงหาพระเจ้า เขาทั้งหลายหลงเจินไปหมด เสื่อมทรามเหมือนกันสิ้น ไม่มีผู้ใดทำดี ไม่มีสักคนเดียว ผู้ทำความชั่วทุกคนไม่รู้หรือ คือผู้ที่กินประชากรของเราอย่างกินอาหาร และไม่ได้ร้องทูลพระยาเวห์ เขาทั้งหลายจะอยู่ที่นั่นอย่างหวาดกลัวยิ่งนัก เพราะพระเจ้าสถิตกับพวกผู้ชอบธรรม พวกเจ้าหมายจะคว่ำแผนงานของคนยากจน แต่พระยาเวห์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของเขา ขอให้การช่วยกู้อิสราเอลออกมาจากซิโยน เมื่อพระยาเวห์ทรงให้ประชากรของพระองค์กลับสู่สภาพดี ยาโคบจะเปรมปรี อิสราเอลจะยินดี พระธรรมสดุดี บทที่สิบห้า ผู้ใดจะอาศัยอยู่ในพระพลาของพระเจ้า ข้าแต่พระยาเวห์ ผู้ใดจะอาศัยอยู่ในพระพลาของพระองค์ ผู้ใดจะอยู่บนภูเขาบริสุทธิ์ของพระองค์ คือผู้ดำเนินชีวิตอย่างหาที่ติมิได้ และทำสิ่งที่ชอบธรรม และพูดความจริงจากใจของตน ผู้ไม่ใช้ลิ้นของตนในการนินทาว่าร้าย ไม่ทำชั่วต่อเพื่อน และไม่เยาะเย้ยเพื่อนบ้านของตน ในสายตาของเขา คนถ่อยเป็นผู้ที่น่าดูหมิ่นเหยียดหยาม แต่เขายกย่องผู้ที่ยำเกรงพระยาเวห์ ถึงสาบานแล้ว และต้องเสียประโยชน์ เขาก็ไม่กลับคำ เขาไม่ได้ให้คนอื่นกู้เงิน โดยคิดดอกเบี้ย และไม่ยอมรับสินบนต่อสู้ผู้ไร้ความผิด ผู้ทำสิ่งเหล่านี้จะไม่หวั่นไหวเป็นนิจ